วิธีการใช้เครื่องชั่งของ Oka นะครับ กด on ก่อนนะครับผม แล้วก็กดปุ่ม power ค้าง ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ใสครับ แกะมามันจะไม่มองไม่อะไรไม่เห็นเลย ก็เน้นที่มุมขวาไว้ก่อน โหมดแรก พี อาร์ สอง ก็ทุกอย่างก็ต้องกด tare เองเนาะ ขวา tare ซ้ายเวลา หยุดเวลาก็กดหนึ่งที ค้างแล้วก็จดบันทึกไว้กดค้าง ปิดครับผม โหมดสอง manual ล้วนๆเลย กดสี่ทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนเป็น พี อาร์ หนึ่ง เอาแก้วมาวาง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมัน tare ให้ มันจะขึ้นตัว T หนึ่ง สอง สาม T แล้วคราวนี้เราก็เอสเปรสโซ่ ถ้าเป็นเครื่องหลักนะ พวกเครื่องไอ้พวกเครื่องไฟฟ้านะ มันไม่มีการโฮอะไรเลย มันก็ไปเลยเลย แล้วถ้าจะหยุดใส่น้ำปึ๊บเสร็จ delay นิดนึง แล้วก็จะหยุดครับผม delay สองวิ เสร็จแล้วเอาออก มันก็จะ auto tare ให้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็เริ่มใหม่ครับ ก็คือเราไม่ต้องกดอะไรมาเลย เป็นโหมดสำหรับคนทำให้คนเป็นง่อยครับผม เริ่มใหม่เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะ tare ให้ รอนิดนึง ใจเย็นๆ โอเค โหมดต่อไป โหมด drip ครับผม กลับมาที่ พี อาร์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พี อาร์ สอง โหมด drip นี้ทำยังไง เราเผื่อเรามีเหยือก drip นะครับ เราก็วางไว้เลย หรือว่าถ้าสมมติโหมดเนี่ยผมจะชอบใช้การทำโปรไฟล์ของ Flair ใช้โปรไฟล์นี้เป็นหลักเลย ใช้ พี อาร์ สอง นะฮะ แล้วกดค้างที่เวลาจะออกเป็นรูปหยดน้ำตรงนี้ครับ ถึงเวลาแล้วมัน tare ให้หมดแล้วนะ คราวนี้เป็นโหมด drip ครับ ใช้กับเอสเปรสโซ่ ใช้กาแฟได้ เวลาก็จะเดินไป เราหยุดใส่น้ำ มันก็จะไม่หยุด มันก็เดินไปนับแบบ real time นะฮะ จะกี่น้ำก็ได้ มันก็ไม่หยุด จนกว่าเราจะเอาช็อตมันออกมาครับ ดูนะครับ ปึ๊บ หยุดเดี๋ยวนั้นเลย แล้วรีบจดนะครับ มันจะหายไปเลยนะครับ เห็นไหม โหมดนี้ดีมาก ทำให้เราไม่ได้เป็นง่อยมาก ยังก็ต้องกดอะไรบ้าง <laughs> นี่นะครับผม เรียบร้อย นี่แหละ คือศาสตราวุธชั้นดี แตกซะโหมดแรกเลยครับผมพี่น้อง โอ้นี่เละหน่อยนะ เอาตัวใหม่ไว้ตรงนี้ อันนี้ตัวที่ใช้ประจำ มันถึกมากบอกเลย โหมดแรกนะครับ กดสี่ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดปกติก็คือ auto อย่างเดียวเลยครับ พี อาร์ หนึ่ง จำไว้นะ เอาแก้ววาง รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันจะ reset ของมันให้นะฮะ เป็น tare เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เป็นศูนย์ นี่คือเราไม่ได้กดอะไรนะ นอกจากแบบ ถ้าสมมติเปิดเครื่องมาเสร็จแล้วเป็น พี อาร์ หนึ่ง ก็คืออย่างนี้เลย โหมดนี้เอาไว้สำหรับใช้กับเครื่อง F เอ่อ เครื่องแบบพวก machine นะครับ นะครับ ถ้าสมมติว่าเราหยุดหยุดนะ ถ้าสมมติว่าน้ำไหลหยุดนะฟึบฟึบหยุดเลย อ่า แล้วคราวนี้เอาออกไปใช้ครับผมปึ๊บ รีบจดให้ดีนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะ auto ให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโหมดนี้ทำให้เราเป็นง่อยได้เลยแหละครับผม <laughs> โอเคโหมดที่สองโหมดต่อไปนะครับก็กดสี่ทีเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ เป็น พี อาร์ สองนะครับโหมดนี้จะเป็น manual ทุกอย่างเลยนะครับ ปึ๊บกดแพ้ฝั่งขวา ถ้าเทน้ำไปปุ๊บกดเวลาฝั่งซ้าย อ่าทุกอย่างก็คือ manual หมดเลยกดหยุด อ่าประมาณนี้ reset ครับผม โอเค มาคราวนี้เป็นโหมดที่ผมชอบใช้มากที่สุดก็คือโหมด drip ครับผมเพราะว่าเวลาเราเล่น Flair เนี่ยเราจะมีโปรไฟล์น้ำหยุดน้ำขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหยุดมันเครื่องชั่งมันก็จะหยุดด้วยในโหมดหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้เราเป็นโหมด drip ให้เรากดซ้ายตัวนี้ครับผม เวลาค้างไว้ รูปหยดน้ำจะขึ้นมาเห็นตรงนี้ไหมครับ รูปหยดน้ำต้องขึ้นมานะครับก็คือกดค้างที่เวลาไว้หยดน้ำคราวนี้เริ่มกดที่ Flair ครับสมมติเราใช้ Flair นะ หรือว่าเราใช้กา drip เลยก็ได้เหมือนกันเลย feel เดียวกันน้ำแรกขึ้นไปเวลาก็จะเดินแล้ว เราหยุดปุ๊บไม่หยุดครับมันก็เดินไปนับเวลาให้เหมือน drip เลย สมมติแฟนเล่นโปรไฟล์ไปที่สามแล้วโผล่น้ำมาปุ๊บหยุด ขึ้นโปรไฟล์ท้ายปุ๊บหยุดจบครับผม รีบเอาขึ้นมารีบเอาออกมาเวลามันจะหยุดเลย มันจะดึงช็อตปุ๊บแล้วรีบจดนะเพราะว่ามันแพ้ให้เลย อัตโนมัติครับเอามา